โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันนาฬิกาอะไรเนี่ย โอ้มีสามอันเลยอะนาฬิกาซูเปอร์ฮีโร่นี่โอ้น้องภพจะเอา
ใส่เลยใส่เลย
โอ้น้องภพ
ใส่สองข้างเลย
อ่า โอ้ยผีเสื้อเต็มเลยน้องภพดูสิสวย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 จังเลยโอ้รอบตัวเราเลยเนี่ยโอ้เฮ้ยนั่นอะไรอะน้องภพ โอ้
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันตุ๊กแกหรือเปล่าเนี่ย ครับ ครับแกบาดเจ็บ
โอ้ตุ๊กแกบาดเจ็บด้วย
เฮ้ยตุ๊กแกบาดเจ็บด้วยอ่ะ เฮ้ยจะพูดอะไรอ่ะ เราฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยฮะ นี่จะตกมาจากอุกกาบาตเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ยฮะเฮ้ยตุ๊กแกเขาพูดอะไรอ่ะเราฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
นั่นสิเขาพูดว่าอะไร
พูดภาษาอะไรอ่ะยุ้งยิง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 อ่ะต้องใช้เยลลี่แปลภาษาแล้วล่ะ อืม อ่ะน้องภพจะกินเหรอเอาภพกินเออ กินน้องภพพูดดิ พูดดิ กลายเป็นไม่พูดไปเลยน้องภพอ่ะกินไปแล้วไม่พูดไปเลย อืมต้องให้ตุ๊กแกกินด้วยใช่ไหมเนี่ย
Okay.
อืมอ้าว อืม อืมกินแล้ว
สวัสดี
เฮ้ย นั่น
พูดได้แล้ว
พูดได้แล้วว่ะ
ฉันตกลงมาจากอุกกาบาตเมื่อกี้ที่เธอเห็นไง
เฮ้ยแล้วทำไมเจ้าตกลงมาแล้วบาดเจ็บอย่างนี้เลยล่ะโอ้โห
อู้เรื่องมันยาวนะเล่าง่ายๆก็คือมันมีกองทัพอวกาศกำลังไล่ล่าพวกเราอยู่ว่ะ
โอ้
แล้วเราก็เลยตกลงมาตรงนี้เนี่ยอีกไม่นานหรอกแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีจานบินไล่ล่าตามมาถึงโลกที่พวกเจ้าอยู่แน่ๆเลย
เฮ้ยแล้วตอนนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะ โอ้เฮ้ยมาแล้วน้องภพ นั่นไงมาแล้วจานบิน
พวกเจ้าพวกเจ้า พวกเจ้ารอฉันด้วยสิรอฉันด้วยสิ เอาฉันไปด้วย
พี่ธัญญาไปเร็ว
ช่วยฉันด้วย
ไปไปเร็ว โอ้ยเลยยามาแล้ว หุยมันไล่ล่าเราเหนื่อยเนี่ยเหนื่อยไหมน้องภพเหนื่อยไหมครับเหนื่อยเนาะ เฮ้ยตรงนี้ใช่ไหมอุ้ย อุ้ยเราต้องระวังอะไรมันจะยิงลงมาทางไหนเนี่ยเฮ้ยมันมันยิงมันยิงนะเฮ้ย เฮ้ย <laughs> มันยิงเราไม่โดนนะมันยิงลงน้ำนะโอ้โห หายไปแล้ว เฮ้ย นี่มันสัตว์ประหลาดปลาหมึกยักษ์นี่นะ เฮ้ย เฮ้ยเราจะทำยังไงกันดีอ่ะโอ้ยอ๋อนี่ไง เรามีนาฬิกาซูเปอร์ฮีโร่เอาละเดี๋ยวเราจะใช้พลังไอรอนแมนก่อนน้องภพยิงพลังไอรอนแมนเลยปล่อยพลัง โอ้โห โอ้ยยังทำอะไรมันไม่ได้เลยอะ เราต้องใช้กัปตันอเมริกาแล้วล่ะน้องภพปล่อยพลังกัปตันอเมริกาแล้วปล่อย เร็วปล่อย เฮ้ย ยังทำอะไรกับปลาหมึกไม่ได้เลยอะเดี๋ยวเราต้องใช้สามพลังรวมกันแล้วล่ะโอเคไหมครับ
Okay.
รวมกัน เอาเร็วรวมพลังปล่อยพลังไป เฮ้ย เฮ้
ฉันขอไปอยู่กับพวกเธอด้วยได้ไหมอ่ะฉันกลัวสงครามอวกาศอ่ะ ไม่ ดาวนามอกมันไม่ปลอดภัยเลยดูสิฉันบาดเจ็บไปทั้งตัวแล้วเนี่ย
เออเอางั้นก็ได้ไป
เย้
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.